คุณพ่อไม่ควรจะใช้แชมพูของลูกสาวโดยที่ไม่ขออนุญาตก่อนนะ เพราะว่าเธอนั้นอยากจะย้อมสีผม แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าพ่อคือคนที่มีสีผมเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแทนซะงั้นนะ เฮ้ยว่าไงเพื่อนเอ๋ยเราไปโต้คลื่นกันดีกว่าเนอะเนาะแล้วใครจะดูแลลูกสาวของฉันล่ะอ๋อไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นไปหรอกทอมมี่วันนี้ลูกจะต้องดูแลหนูน้อยที่น่ารักคนนี้นะโอเคไหมจริงอะก็ได้ครับเยี่ยมมากลูกพ่อพ่อคงฝากความหวังเอาไว้ที่ลูกแล้วล่ะแล้วเจอกัน ทำตัวตามสบายเหมือนอยู่ที่บ้านเลยนะ แล้วจะให้หนูทำอะไรหรอคะโอ้ยจะทำอะไรก็ทำทำไปเหอะแต่ว่าหนูเบื่อนี่คะพี่ทำอะไรอยู่เหรอคะอย่ามายุ่งนะหนูหิวนี่คะพี่โอเคโอเคเอากินเลยนะแล้วก็อย่ามายุ่งกับพี่โอเค โอ้นี่มันก็เย็นมากแล้วนะเนี่ยโอ้ยตายเหอะนี่เธอกินหมดเกลี้ยงเลยเหรอรีบไปที่ห้องน้ำด่วนจีเลยไปรีบล้างหน้าออกก่อนที่พ่อของเธอจะกลับมาหนูไม่อยากล้างอ่ะพี่ว่าไงนะ นึกออกแล้วสบู่พับอิดง่ายที่นี่จะล้างหน้าได้หรือยังฮะได้ค่ะพี่ หนูชอบจังเลยเยี่ยมมากแม่พับอิดก็มักจะใช้ได้ผลเสมอแหละ <laughs> ซักผ้าเสร็จละแต่ว่าหาถุงเท้าที่เข้าคู่กันนี่ได้ยากมากๆเลยล่ะโอ้ยเยี่ยมใช่ไหมเมถุงเท้าไม้มีคู่เลยสักคู่ทอมมี่ทอมมี่ ฮะแม่มีอะไรเหรอฮะไอถุงเท้าที่มันเข้าคู่กันเนี่ยมันหายไปไหนฮะเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ใส่ถุงเท้าข้างละสีกันแล้วนะครับแม่มันกำลังเป็นเทรนด์ฮิตฮอตเลยนะครับแม่จริงอะโกหกหรือเปล่าอ้าวที่รักเรียกผมแล้วครับที่รักนี่คือถุงเท้าของคุณค่ะเดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตใส่กันแบบนี้ค่ะที่รัก อ๋อจริงเอาเปล่า <laughs> เยี่ยมไปเลยว้าวผมอินเทรนด์แล้ว มั้งคะ พ่อกับแม่ไปไม่กี่วันหรอกนะพอฉลองวันครบรอบเสร็จปุ๊บปั๊บเราก็จะรีบบินกลับมาเลยพยายามอย่าทำลายอพาร์ตเมนต์กันล่ะเข้าใจบ๊ายบาย เพื่อนๆจ๋าเรามาปาร์ตี้กันดีกว่า ว้าวว้าวว้าวมันสุดๆไปเลย แม่โทรมาแม่โทรมาเงียบๆกันเงียบๆกันแม่จะกลับมาเร็วกว่ากำหนดละคะอีก10 นาทีเดี๋ยวเจอกันค่ะเอ้ยทำไงดีทำไงดี นึกออกแล้วนึกออกแล้วหลบหลังโซฟาแล้วเข้าเดี๋ยวนี้เลย โอ้โห นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันละเนี่ย เซอร์ไพรส์เราคิดถึงพ่อกับแม่เราก็เลยจัดปาร์ตี้ต้อนรับกลับบ้านนะคะพ่อขาแม่ขา ว้าวสุดยอดไปเลยลูกๆ <laughs> อ๋อ ลูกๆของเรานี่แหมน่ารักที่สุดเลย จะต้องซักชุดนี้ซะแล้วสิ โอ้ยชุดนี้ก็ด้วย ซักผ้าเสร็จละ โอ้ยสวยแล้วไง เสื้อตัวโปรดของแม่ซะด้วย โรเวอร์ ฉันคิดอะไรดีๆออกละ แม่ขาสวัสดีค่ะ อ๋อ นั่นใช่เสื้อแม่หรือเปล่าเฮ้อลูก ค่ะแม่ใช่ค่ะ หนูขอโทษนะคะ โอ้น่ารักดีนะเนี่ย แม่จะต้องถ่ายรูปลงไอจีซะหน่อย โอ้สวยแล้วแจกันใบโปรดของแม่ซะด้วย ทำไงดีล่ะเนี่ยคิดสิคิด โอ้โอมีคนมาเซอร์ไพรส์ฉันเหรอ
Wow.
ขอโทษครับแม่ แจกันของฉัน ทำไม ไม่ได้ผลแฮะ สวัสดีค่ะพ่อ วงโปรดของหนูกำลังจะมีคอนเสิร์ตค่ะ พ่อซื้อตั๋วให้หนูหน่อยได้ไหมคะนะคะนะคะอ๋อขอโทษทีนะลูก พ่อจะต้องรับโทรศัพท์ก่อนนะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล พ่อไม่ยอมให้เงินฉันเลยอ่ะ งั้นก็แปลว่าฉันจะต้องหาเงินเองแล้วสินะ ฟ็อกซี่ก็เลยขายของมือสองซะเลย โอ้ว้าว ไปดูหน่อยดีกว่า ขอบคุณที่อุดหนุนหนูนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ โอ้พ่อมา ว้าว เสื้อยืดตัวนี้น่ารักดีแฮะ
Wow.
พ่อครับขนาดมันพอดีกับพ่อเป๊ะเลยครับ
Oh, wow.
อ๋อ งั้นพ่อจะซื้อ อันนี้ไม่ต้องทอนนะ แม่พ่อเราภูมิใจในตัวลูกๆจริงๆ ทำได้ดีมากลูกๆเอ้ย มาเรามานับเงินกันเลยดีกว่า นี่สำหรับค่าตั๋ว สวัสดีค่ะ อยากจะได้กระเป๋าละคะ แม่ลูกของฉันนี่เก่งกันจริงๆ เอาเฮ้ย เสื้อผ้าของฉันหายไปไหนกันล่ะเนี่ย เกลี้ยงตู้เลย โถ่เอ้ย ลูกเอ้ย หวัดดีจ้าเด็กๆ แม่ขา หนูกับอลิสจะเรียนหนังสือด้วยกันค่ะ อ๋อ เป็นเด็กดีกันจริงๆเลย นี่เธอรีบเอาขนมออกมาสิ
Oh.
โอ้ยแม่มา
Aha.
เรียนกันหนักไหมนะ
Hmm.
โอเค แม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว เปิดเลยเปิดเลย ทุกๆอย่างเรียบร้อยดีไหมจ้าลูกจ๋า ค่ะแม่ค่ะ เรียบร้อยดีค่ะ
Hmm. Okay.
เรามาเริ่มแผน2กันเลยดีกว่า แม่ขา เรากำลังทำการทดลองกันอยู่นะคะเนี่ย โอเค งั้นแม่ไม่รบกวนแล้วจ้ะ ว้าว ได้ผล เคี้ยวเร็วๆเข้าสิ เดี๋ยวแม่ก็กลับมาหรอก โอ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้ไม่นะ เนี่ยมันสายทีวีนี่นะ วันนี้มีฟุตบอลซะด้วยสิ พ่อรอดูแมตช์นี้ซะด้วยตายแน่ตายแน่นึกออกแล้ว ฉันจะเล่นเกมแล้วก็ทำเหมือนว่ามันคือของจริง โอ้พ่อมาแล้วสวัสดีฮะพ่อ พร้อมที่จะดูแมตช์แห่งศตวรรษหรือยังฮะไอ้เจ้าลูกชาย ครับพ่อพร้อมแล้วครับ
Wow.
เย้เย้ลุยเลยลุยเลยเอาเลยพักพวกเอาเลยเตะเลยเตะเข้าประตูเต็มเป้า <laughs> เราชนะ ชวนเพื่อนบ้านก็เชียร์ทีมเดียวกันเหมือนกันแต่เขานั้นดูของจริงโอ้ยปะโถพลาดได้ยังไงกันเนี่ย ว้าวสวยจังเลยแม่เบ็ดตกปลายืดได้ซะด้วยอีกไม่นานมันก็จะเป็นของฉัน โอ้โอใครเอ่ยว้าวพัสดุนี่นาช่วยเซ็นตรงนี้ด้วยครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะหนูขอดูก่อนว่ามันมีอะไรข้างในบ้างฟ็อกซี่ไม่รู้ตัวได้วยซ้ำว่าเธอทำเบ็ดหัก เอ๊ะของน่าจะมาส่งแล้วนะ ไม่เห็นจะมีอะไรพิเศษเลย เอากลับไปเลยค่ะพัสดุของพ่ออยู่ที่ไหน เบ็ดหัก นี่นายทำอะไรลงไปเนี่ยฮะ หยุดนะหยุด นี่ไง ชุดในฝันของฉันเลย
Wow.
ลูกรักแม่ซื้อเสื้อเชิ้ตมาให้ลูกแน่ไม่นะไม่เอาแม่ขา แม่รู้ดีว่าอะไรดีไม่ดีลูกอย่าลืมผ้าพันคอด้วยนะจ๊ะลูกจ๋า ว้ายนั่นมันเพื่อนของฉันนี่นะสวยแล้วไงสวยแล้วเอ๊ะนั่นใช่ฟ็อกซี่หรือเปล่าเนี่ยเปล่าฉันไม่ได้อยู่ตรงนี้เฮ้ยหวัดดีฟ็อกซี่แม่เธอนี่ดูเฉิมดีจังแต่ว่าเดี๋ยวนะหุ่นก็ใส่ชุดแบบเดียวกันเลยกลายเป็นว่าฟ็อกซี่เป็นผู้นำเทรนไปซะแล้วนี่วันต่อมา
Hmm.
ว้าวว้าวชุดสวยดีจังเลยเฮ้ยบัดดีเราก็ in trend เหมือนกันเด้อสิบอกให้ ฉันจะซ่อนของขวัญของทอมมี่เอาไว้ตรงนี้กันแล้วกันทอมมี่โอ้โหของขวัญนี่ของผมหรือเปล่าครับ
Wow. Oops.
เขาคงไม่มาดูตรงนี้หรอกมั้ง จ้าเอ๋นี่ของผมหรือเปล่าครับไม่ใช่ งั้นจะเอาไปไว้ในตู้เย็นจะดีไหมเนาะ ไม่ ฉันทดลองทำอาหารเรียกน้ำย่อยเสร็จละ หวังว่าทุกๆคนจะชอบนะ ฟ็อกซี่มานี่สิลูกมาชิมดูเร็วๆ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้จ้ามีหอยแมลงภู่ลมควันด้วยนะ อี จ้าเอาอีกสักอันไหมลูกฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูกลับมาแป๊บนึงมานี่เลยนะมานี่เลยอ่ะชิมอาหารที่สุดยอดของแม่สิไม่ครับผมไม่หิวครับแม่ พ่อขาคราวนี้ก็ถึงตาพ่อแล้วนะคะ อร่อยจ้ะมันไม่ยุติธรรมที่จะกินคนเดียวหรอกนะ โรเวอร์ กินสิกินโอ้เขาชอบมันแฮะ มาฉันรักครอบครัวของฉันจังเลย นี่คือรูปตอนที่เราไปเที่ยวกันค่ะ อ๋อสุดยอดเลยจ้ะนั่นอะไรเนี่ย นี่ลูกเจาะจมูกอย่างนั้นเหรอเปล่านะคะแม่นั่นไม่ใช่หนูว้าวแม่ชอบการเจาะจมูกลูกแม่ลูกแม่นี่เท่สุดๆลูกสาวตัวน้อยของฉันเจาะจมูกซะด้วยฮะโอ้โหมุกของเราได้ผล
Oops.
นั่นอะไรน่ะ
Hmm.
เงินซื้อของนี่นา ขอบคุณนะคะแม่ค่ะ ฉันจะซื้อทั้งหมดนี้แหละค่ะ นี่คืออาหารกลางวันของฉัน แม่ ค่ะแม่ค่ะ อาหารเย็นเสร็จหรือยังอย่างนั้นเหรอ ค่ะค่ะแน่นอนค่ะนึกออกแล้วฉันลืมอาหารเย็น
Hmm.
มีแค่แป้งพิซซ่าอยู่ในตู้เย็นนี่นะงั้นก็เอาเป็นว่ากินพิซซ่าแทนเถอะ ฟ็อกซี่ทำอาหารกลางวันจากขนมที่เหลือ คงไม่มีใครรู้หรอก เรียบร้อยละ กินให้อร่อยนะคะทุกๆคน แน่ใจนะว่ากินได้อะเดี๋ยวจะลองดูก็ได้ โอ้ อร่อยดีนี่ พ่อฮะ ลองดูสิฮะ จ้าเชิญก่อนเลยจ้าลูกๆ โอ้หวานดีนี่ อย่างที่พ่อชอบเป๊ะเลยลูกเอ๋ยอ๋อว้าวพวกเขาชอบอ่ะ หยุดนะ เข้าไปไม่ได้ครับ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ใส่หน้ากากหน้ากากอย่างนั้นเหรอคะ ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ ฉันมักจะมี Pop It ติดตัวเสมอแหละ ครับ เข้าไปได้ครับ เดี๋ยวก่อนครับ คุณจะต้องใส่หน้ากากก่อนครับ
Okay.
ค่ะ ฉันเข้าไปได้หรือยังคะ ครับ เชิญเลยครับ ขอโทษนะครับ คุณจะต้องใส่หน้ากากก่อนครับ โอ้ หน้ากากป้องกันแก๊สก็ได้มั้งครับ <laughs> ลูกค้ามีอะไรประหลาดๆเยอะแยะเลยแฮะเว้ย คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่า คอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกเราหน่อยนะว่า คุณเคยเจอสถานการณ์แบบไหนกับพ่อกับแม่บ้างไหมเอ่ย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กด Subscribe ช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ อย่าพลาดเรื่องราวสนุกๆในวิดีโอใหม่ๆจากช่องทุมๆเชียวล่ะ